สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับนะครับผม วันนี้เป็นเวลา เดี๋ยวนะดูเวลาก่อน ตี 4:05 นะครับ เห็นไหม ตี 4:05นะครับเดี๋ยวผม นอนไม่หลับครับเดี๋ยวหาออกดูหมายหน่อยแล้วกันครับเงียบๆหน่อยช่วงนี้นะครับหมายบางแสนนะ เดี๋ยวหาดูหมายแถวหมายบางแสนเล่นหน่อยนะครับ ตี 4ไปถึงนู่นก็ประมาณสัก ตี 4:30นะครับผม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กัน ครับก็จะเป็นโยชุดเดิมนะครับที่ตกมาจากครั้งก่อนเนี่ยยังขาดไม่หมดนะครับ <laughs> ยังขาดไม่หมดนะครับเหลืออยู่ประมาณ2 4 6 7 8 9ประมาณ9ตัวนะครับ เดี๋ยวเตรียมของเดี๋ยวไปหา เล่นแถวบางแสนหน่อยนะครับแต่ว่าคืนลมแรงขึ้นแรงมากนะครับน้ำขึ้น เมื่อเช้านี้ตอนเช้านี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เผื่อได้ตัวมาฝาก FC นะครับผม ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาบรรยากาศครับไปนั่งเล่นแถว หาดบางแสนครับตอนนี้เราก็ได้ออกจากบ้านแล้วนะครับผมในเวลา ตี 4:10 นะครับทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราขับรถประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผมจาก ที่ที่เราอยู่นะครับผมไปถึงเขาสามมุกหรือว่าแถวหาดบางแสนนะครับผม ไม่รู้ลมจะแรงไหมนะครับไปดูบรรยากาศนะครับผมว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงนะครับน้ำใสไหมตกได้ไหมนะครับผม ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเดินทางก่อนแล้วเราไปเจอกันที่นู่นเลย ไปเลยทุกคน มืดอยู่เลยตอนนี้ยังมืดอยู่นะครับมองยังประมาณตี 4ยัง มืดมืดแล้วก็อากาศก็ เหมือนจะมีฝนอยู่นะ มืดมืดอยู่นะแต่ไม่น่ามีครับดูแล้ว <laughs> ไม่น่ามีฝนนะครับ บรรยากาศดีอยู่ทุกคนโอเคไปเอาบรรยากาศนะครับผมนะลงเกาะไม่ได้นะรอบที่แล้วลงเกาะแล้วก็โอ้โห น้ำเสียด้วยครับไปไม่ได้เลยวันนั้นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไป ลองเทสดูวันนี้นะครับผม โอเคอันนี้เราก็ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะครับหมายเลข 7นะครับผมมุ่งหน้าพัทยาแล้วเราจะลงด่านบางแสนเพื่อที่จะเข้าเขาสามมุกนะครับผมเข้าเขาสามมุก แล้วก็ไปลองดูบรรยากาศนะครับลองโยนเล่นเล่นดูนะครับโยนอะไรเล่นดูนะครับเผื่อได้ ตัวได้อะไรมาฝาก FC นะผมแต่ถ้าไม่ได้ตัวไม่เป็นไรนะครับผมคือมาเหมือนมาเอาบรรยากาศนะครับผม โอเคไปลุ้นกันเลย ตอนนี้เรา ถึงที่หมายทุกคน <laughs> ถึงที่หมายแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวขับรถดูก่อนว่าจะลงช่องไหนดีนะครับผมก็ น่าจะเป็นช่องแถวหลังเวทีนะครับตอนนี้มืดหน่อยนะทุกคนครับ ตอนนี้ลมมีลมอยู่นะครับดูจากต้นมะพร้าวนะครับผมมีลมอยู่นะครับ มีมืดหน่อยมืดหน่อยทุกคนเดี๋ยวถึงที่หมายก่อนครับ ตอนนี้ประมาณตอนนี้ก็ตี 4นะครับตี 4เท่าไหร่แล้ว ตี 4:43โอ้โหเดินทางมาเกือบชั่วโมงเลยทุกคน โอ้โหอะไรผมคิดว่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยอันนี้เกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยตี 4:43แล้วตอนเนี้ย โอ้นี่เลยหมายนี่โอ้โหมีคนอยู่ด้วยไหม มีคนอยู่ทุกคนครับหมายประจำผมนะครับ หมายโอ้โหมีคนตีอยู่นะทุกคน เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน นี่เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับทุกคน ผมไม่เข้าใจว่าเขามานั่งกินอะไรกันตั้งแต่ตอนไหนนะครับเห็นมีคนกินตลอดชายหาดที่ผมขับรถมานะครับ เขามานั่งกินตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวผมไปหาที่จอดก่อนทุกคนเดี๋ยวดูที่จอดกันไป เอาล่ะคุณผู้ชม เราเดินมาข้างในนะครับก็จะเสียวๆหน่อยนะครับ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับก็บรรยากาศตอนนี้ก็มีแต่คนมาตกปลานะครับผม ผมเช็คดูแล้วไม่มีใครมาตกหมึกเลยนะครับน่าจะไม่มีหมึกนะครับผม ช่วงเช้าน่าจะมีปลาเยอะนะครับผมแต่ผมตกปลาไม่ค่อยเป็นครับผม ตกปลาไม่ค่อยเป็นก็เลย ไม่มีข้อมูลเลยในเรื่องการตกปลานะครับผม ก็ <laughs> ตกแต่หมึกนะทุกคนตอนนี้ก็มีน้าเขามาโยนครับโยนปลาเต็มเลยนะครับ ผมว่าปลาน่าจะเยอะเลยครับอย่างเงี้ย <coughs> ครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วครับผมน่าจะประมาณ6 โมงแล้วตอนนี้นะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับทุกคน ใช่ครับฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ ตรงนี้ นี่คือหลังเวทีครับหมายหลังเวที นะครับ เริ่มเช้าแล้วตอนเช้ามาตอนแรก มาตรงนี้นะครับปรากฏว่ามีน้าๆเขาตกปลาอยู่ก็เลย ไม่ได้มากวนเขานะครับผม ตรงนี้เคยได้อยู่นะครับนี่เคยได้ประจำอยู่นะตรงนี้นะ ครับ นี่เลยมุมนี้เลยที่ได้ประจำที่เคยได้นะครับ ใสสวยเลยทีเดียวนะครับวันนั้นนะครับน้ำไม่ใสเลยครับน้ำขุ่นนะครับผมทุกคน น่าจะไม่มีหมึกแล้วน้ำมันขุ่นขนาดนี้นะครับ ก็จะมีครับเป็นลานที่นั่งนะครับผมอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับผม เป็นลานที่นั่งแบบนี้เลยนะครับเป็นโต๊ะหินอ่อนแบบนี้นะครับ ก็ ให้ช่วงเย็นๆนะครับเราประชาชนครับได้มานั่งตกปลาหรือว่า ทานอาหารกันนะครับผมเป็นร้านแบบนี้เลยสวยทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเช้าๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม บรรยากาศเหลืองอร่ามสวยทีเดียวทุกคนนี่ตกปลาได้นะครับตรงนี้ ตกปลาตกหมึกได้แต่ตอนนี้ไม่ค่อยนิยมกันนะครับช่วงนี้ ตกแต่ปลากันนะครับทุกคน หมึกไม่ค่อยเห็นคนตกนะครับ เนี่ยบ่ายนี้เลยแต่น้ำขุ่นมากทุกคน น้ำขุ่นเลยแหละนะครับเนี่ย สามารถจอดรถได้เลยนะครับแถวนี้นะครับจอดได้เป็นลานจอดรถครับขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ จอดได้เยอะเลย ก็นะครับตกปลาตกอะไรได้นะครับ ส่วนใหญ่จะตกปลาครับหลายรอบแล้วตกปลาหมึกไม่ค่อยเห็นนะครับช่วงนี้หมึกก็เห็นจะเข้าเกาะหรือว่าก็ที่แสมสารครับถ้าตกหมึกนะครับ นี่ครับผมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทุกคน สวยทีเดียวนะครับหมายนี้ก็มาตกมาเล่นนั่งเล่นนะครับชิวๆนะครับตอนเช้าๆนะครับทุกคน แล้วก็ถ้ากลางคืนก็เอาไฟมาล่อได้ทุกคน สวยงามทีเดียวทุกคนครับ หน้าเวทีนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีครับเป็นเวที แล้วก็ตรงนี้ก็ บางครั้งก็จะเป็นการจัดตลาดนัด ครับเป็นตลาดนัดเต็มตรงนี้เลยนะครับทุกคน โอ้โหลมไม่ค่อยมีทุกคนนะครับไม่ค่อยมีลม ก็ถือว่าเป็นการพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศสำหรับเหมาะสำหรับตกปลาเลยแหละทุกคนผมว่าหมายนี้นะ ไอ้แถวๆโซนหลังเวทีแล้วก็ที่เป็น สิ่งปรักหักพังนั้นนะครับ ที่เคยมารอบนู้นนะครับที่ได้หมึกนะครับแต่ว่าคนตกปลาเยอะมากทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ และตอนนี้เราอยู่กัน จุดนี้นะครับน้าเต็มเลยทุกคน ตกปลานะครับไม่มีใครตกหมึกเลยทุกคนเพราะน้ำมันขุ่นนะครับ ถ้าน้ำขุ่นเนี่ยไม่มีใครตกปลาครับไม่มีใครตกหมึกหรอกมีแต่ตกปลากัน น่าจะเป็นปลาเล็กๆขนาดเล็กนะครับไม่น่าใหญ่ครับปลาที่เห็นที่ได้กันนะครับ โอ้ยภาพแตกแล้วเกิน ก็สังเกต ดูนะครับก็นาๆก็จะมากันช่วงประมาณที่ฟ้ามันสว่างแล้ว นะครับพอฟ้าสว่างเนี่ย นาๆเห็นนาๆมากันเยอะกว่าเดิมครับ เยอะขึ้นกว่าเดิมหลายคนเลยนะครับตอนนี้สะพานก็เริ่มเต็มแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับเริ่มเต็มแล้วครับทุกคน พอฟ้าสว่างปุ๊บนานามากันหลายคนเลยครับ ตกปลาอย่างเดียวทุกคนน้ำขุ่นมากเนี่ย น้ำขุ่นน้ำเขียวเลย นะครับผม ก็รออยู่นานครับรอดูว่าจะมีนานาได้ปลาไหมครับก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ ยังไม่มีใครได้ตัวนะครับผม เห็นเงียบๆอยู่เลยนะครับถ้าได้ตัวใหญ่น่าจะเสียงดังกันแล้วตอนนี้น่าจะเงียบๆยังไม่มีตัวนะครับผม ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับหมาย เขาสามมุกนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่เขาสามมุก แหลมแท่นนะครับผม หมายแหลมแท่นนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศนะครับ ที่ผมได้ถ่ายทอด ให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างจุใจนะครับผม ตอนนี้นะมา <coughs> ตอนนี้นะมากันเต็มพื้นที่นะครับทุกคนครับ ผมก็ วันนี้มาแค่ดูบรรยากาศเฉยๆครับไม่ได้มานานละหลายวันละนะครับหลายเดือนแล้วไม่ได้เข้ามานะครับผม ก็ครั้งก่อนก็น่าจะ 2-3 เดือนแล้วไม่ได้เข้ามาครับก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าบรรยากาศนะครับ การตกปลาตกหมึกนะครับ ที่แหลมแท่นบางแสนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้นะเต็มละตอนนี้เต็มพื้นที่นะครับผม เต็มทุกจุดนะครับ เต็มทุกจุดของสะพานที่มันเต็มทุกจุดของที่มันเป็นที่ก่อสร้างที่สิ่งปรักหักพังนะครับผม ตอนนี้เต็มทุกจุดแล้วนะครับผม ก็นั่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่รับชมนะครับขอ กำลังใจนะครับผมหนึ่งติดตามนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามก็ขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับผม ซึ่งทำให้ผมได้มีโอกาสนะครับมีกำลังใจที่จะได้ไปทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้รับชมต่อไปนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามครับผมก็ฝากรบกวนด้วยนะครับผม <laughs> แล้วผมก็จะกลับในบ้านกลับบ้านแล้วขับรถกลับบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมขึ้นมอเตอร์เวย์เลยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอสำหรับให้ทุกคนนะครับที่รับชมขอให้มีความสุขนะครับมีความสุขตลอดไปร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย